สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาตัดหน้าม้าจาก อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ ให้ดูหนาขึ้นกว่าเดิมนะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ จะดูบาง แต่วันนี้จะพาทำให้ดูหนาขึ้นและเกาหลีเกาหลีขึ้นกว่าเดิมนะคะทำให้หน้าเหมือนสาวเกาหลีขึ้น ค่ะจาก อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ มันจะเป็นหน้าม้าบางๆ เห็นไหมคะ ข้างในมันจะเป็นหน้าม้าบางๆ พอเราหวีลงนะคะ มันก็จะมีความยาวปกปิดอยู่ด้วยนะคะ มันจะไม่เห็นชัดเจน และทีนี้เวลาเราแบบว่าปล่อยผมมันจะไม่ค่อยเห็นหน้าม้าค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นบางๆแค่ข้างใน วันนี้เราจะมาทำหน้าม้าให้มันหนาขึ้นกว่าเดิมนะคะ โดยวิธีการแสกกลางเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็แบ่งเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะดึงผมจากข้างในข้างๆออกมานะคะ เราจะเอาข้างบนปิดไว้นะคะ สังเกตดูวิธีการแบ่งผมของเรานะคะ เราจะแบ่งนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะเอาแบบว่าข้างๆข้างบนนะคะ มาปิดไว้นะคะ แล้วก็จะเอาข้างในข้างในค่ะ ดูดูสังเกตดูนะคะ เราจะแสกกลางให้ดูนะคะ แสกกลางให้ดูแล้วเราก็จะเนี่ยรู้รู้เลยว่าหน้าม้าเดิมนะคะ มันมีอยู่นิดนึงนะคะ เวลาเราแสกกลางแล้วก็เหน็บหูมันจะไม่เห็นหน้าม้าเดิมนะคะ แต่วันนี้นะคะ เห็นไหมนิดนึงนะคะ เราจะเห็นนิดนึงค่ะ แต่วันนี้เราจะทำให้มันหนาขึ้นกว่าเดิมค่ะ เนี่ยเราจะยกผมขึ้นข้างบนนะคะ ยกผมที่อยู่ข้างบนขึ้นแล้วเราก็จะเอาผมข้างในออกมานะคะ แล้วก็ตรงที่มันบางๆอ่ะ ที่มันข้างบนอ่ะ จะเห็นไหม เนี่ย เนี่ย เราจะไม่ได้ออกมาหมดนะคะ เราจะเอาแต่แบบว่าที่มันเลยๆขึ้นมานิดนึงอะค่ะ จะเพิ่มความหนาขึ้นนะคะ ยกผมขึ้นนะคะ แล้วจะเอามาจากข้างในอะค่ะ เห็นไหม เนี่ย ตรงเนี้ยนะคะ เนี่ย เราจะไม่ออกมาหมดนะคะค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้ตัวนี้นะคะ เราจะไม่ใช้กรรไกรเหมือนกับคลิปที่แล้วนะคะ จาก อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบ เรา เราใช้กรรไกร แต่วันนี้เราจะมาใช้หวีสับนะคะ หวีสับ หวีสไลด์แทนนะคะ ที่มันมีใบมีดข้างในอะค่ะ เราจะสไลด์จากข้างในนะคะ เราจะไม่ได้สไลด์ข้างนอกค่ะ เราจะทำให้มันปลายบาง แล้วก็ดูพลิ้วที่สุดนะคะ ให้เหมือนสาวเกาหลีที่สุดเลยนะคะ เพราะว่า อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ เราใช้กรรไกรตัดแบบตรงเลยค่ะ แค่แบบว่าตัดตรงช่วงตาเลย เราไม่สไลด์ เราไม่อะไร ทีนี้ความพลิ้วความอะไรแบบว่า การเป็นธรรมชาติของมัน มันไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่นะคะ อันนี้นะคะ เราก็มาทำให้เรามั่นใจยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยวิธีการสไลด์ด้วยการใช้ใบมีดโกนจากหวีสับนะคะ นี่ค่ะ เราจะสับจากด้านในออกมานะคะ ให้มันเป็นบางๆค่ะ และช่วงที่เราแบบว่ากระไอระยะความห่างนะคะ เราก็จะทำแบบว่าความยาวเราจะทำให้เลยแบบว่า เลยลูกตาลงมานิดนึงนะคะ ไม่ให้มันทิ่มลูกตานะคะ เอาให้มันขึ้นไปนะคะ ขึ้นไประหว่างคิ้วนะคะ ระหว่างคิ้วกับลูกตาเรานะคะ ขนตาเรานะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยผมข้างๆออกมานะคะ มันก็จะเป็นสไตล์เกาหลี ทีนี้เราก็จะไปม้วนปลายนะคะ แล้วเราไปดูกันนะคะว่ามันจะดูเกาหลีแบบไหนนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปจัดทรงให้สวยนะคะ เราจะไปทำให้ปลายเป็นลอนนิดนึง ให้มันเหมือนกับสาวเกาหลีนิดนึงนะคะ เพราะว่า แบบนี้มันจะทื่อเกินไปนะคะ ตรงปลาย เดี๋ยวเราจะไปทำให้เป็นลอน เดี๋ยวมาพบกันใหม่ ค่ะ หลังจากที่ เราไปทำให้ผมเป็นลอนแล้วนะคะ มันก็จะมีน้ำหนักพลิ้วสลวยกว่าเดิมนะคะ เวลาเราปล่อยลงมันก็จะทำให้หน้าเราดูแบบซอฟต์ๆขึ้นนะคะ มันจะทำให้ไม่ดูทื่อค่ะ เพราะว่าช่วงแรกๆผมเรายังไม่ทำเป็นลอนมันจะดูทื่อด้วยนะคะ ตอนนี้ผมเรามีสุขภาพดีแล้วก็หน้านะคะ หวานขึ้นนะคะ ทรงนี้นะคะ ใครที่สนใจอยากจะทำก็ลองเอาไปทำดูนะคะ เพราะว่าเราทำต่อจาก อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่วงแรกมันจะบางนะคะ แต่วันนี้เราจะทำให้มันหนาขึ้นนะคะ ด้วยวิธีที่เราพาทำนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องคณิน่า Channel ด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ